สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Pon D Soro แล้วก็เกมคาบาลออนไลน์นะครับวันนี้นะครับผมจะพาไปลงดัน 190 กันนะครับดัน 190 ที่ผมจะพาไปลงวันนี้นะครับก็คือดัน 120 อะเวค หรือว่า 120 บัตรเงินนั่นเองนะครับสถานที่ซื้อดันนะครับจะอยู่ที่ตัว Peddler Union นะครับตัวนี้เลยตัวที่ขายดันนี่แหละนะครับนี่เลยดันราคาดันละ 4.5M นะครับผมก็จะซื้อมา 1 ดันนะเพื่อที่จะไปลงให้เพื่อนๆดูนะครับสถานที่ลงนะครับจะเป็นที่เดียวกันกับดัน 120 เลยนะครับอยู่ที่เมืองเล็กไซนะครับวาร์ปไปที่วาร์ปเขียวจุดนี้ เรามาดูรายละเอียด dungeon กันก่อนนะครับ dungeon จะเป็นอันที่ 3 นะครับนับจากด้านบนนะตรงนี้เลยนะครับ Illusion Castle Underworld นะครับ Apocrypha New Entry นะครับบอสข้างในนะครับจะมีทั้งหมด 4 ตัวนะบอสแต่ละตัวนะครับก็จะมีสถานะต่างๆ นานาตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็มาดูได้นะ item drop ในดันนี้นะครับ weapon หรือว่าอาวุธจะเป็นระดับ Palladium นะครับ ส่วนชุดจะ drop มือกับรองเท้านะครับเป็นระดับ Palladium เหมือนกันนะครับ สำหรับของทั่วไปที่ drop ดันนี้นะครับจะมี ที่ craft กันแตก DY นะครับจะมีที่ craft กันแตก DY จะมีเจาะไฮ มีกระจกทองเกม Revelation นะครับเจาะขาวคุม Archidium มอไซค์จะมีทั้ง 3 แบบนะครับมี Blue RW แล้วก็ PW ด้วยนะครับประดับก็จะมีแหวนนะครับแหวนขี้บวก4แหวนเลดบวก4หูแวมไพร์บวก8นะครับคุม Palladium หู Defensive Earring บวก7นะครับแล้วก็มี rune เลือดขั้น 2 ด้วยนะครับ rune เลือดเลเวล2นะ ก็กดเข้าร่วมไปเลยละกันนะครับ พอเรากดเข้ามากดท้า มอนชุดนี้นะครับจะมีอยู่ 3 กลุ่มก่อนที่บอสตัวแรกจะเกิดเราก็ทำการแปลงแบต3เคลียร์มันซะนะครับ เดี๋ยวผมขอเรียกตัวช่วยด้วยนิดนึง <laughs> พอเราเคลียร์มอนชุดนี้เสร็จนะครับมอนชุด 2 ก็จะเกิดตามเลยนะ มาแล้วนะครับ จริงๆมันมีตัว key อยู่ตัวหนึ่งนะแต่เพื่อนตีถูกตัวก็คือ ชุด 2 ชุด 3 จะเกิดเร็วนะครับเนี่ยชุด 2 เหมือนกันนะครับมันจะมีออกตัวหนึ่งที่เป็นตัว key อยู่แต่ว่าผมก็ไม่ได้ซีเรียสผมก็ตีๆไปเลยเพราะว่าแบต3มันเคลียร์กว้างอยู่แล้วเนาะ ตีไปตีไปนะครับพอเราตีออกชุด 2 เสร็จ ออกชุด 3 จะเป็นออกใหญ่นะครับเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นมา แล้วก็เคลียร์นะครับ พอเราเคลียร์ออกชุด 3 เสร็จนะครับบอสตัวแรกจะเกิดเนาะ ดันนี้นะครับ ถามว่าลงยากไหม คือตัวเบลดของผมอะลงได้ตอนที่เริ่มลงได้นะเริ่มลงได้ตอนที่ เลขแดงเนี่ย 8,000 เลขฟ้าประมาณ 9,000 กว่านะครับคือลงได้แต่ว่าลำบากนิดนึงนะต้องบอกว่า <laughs> ลงได้แต่ว่าลำบากนะครับ เพราะว่าตัวแรกเกิดนะครับก็ผมจะแปลงแบบ2นะ จัดเต็มสูบเลยนะครับบัฟทุกอย่างเลย ถ้าเพื่อนๆอยากลอง โซโล่ก็ลองมาดูได้นะครับอาชีพอื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเลขแดงกับเลขฟ้าเนี่ยต้องประมาณเท่าไหร่แต่ส่วนตัวนะครับคือผมเริ่มลงดันนี้ได้อะตอนเลขแดง 8,000 เลขฟ้า 9,000 กว่านะครับ อาจจะลงลำบากนิดนึงแหละ <laughs> อาชีพอื่นๆผมไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆลองมาลงดูได้นะ พอบอสตัวแรกตายนะครับตรงนี้ผมจะมี trick นิดนึงนะครับบอสชุด2จะอยู่ตรงลานตรงนี้นะจะมี monster เยอะพอสมควรนะครับส่วนตัวเล่น Blade ผมจะใช้แบต2ในการเคลียร์บอสนะครับก็คือถ้าเราแบต2ไปมันตีเดี่ยวใช่ไหมมันจะไม่ตีกลุ่มใช่ไหมนะครับเราจะโดน monster เนี่ยลุมเยอะมากนะครับส่วนตัวผมก็คือผมจะตีกล่องแล้วก็จะรีบไปตรงนี้นะครับดูนะถ้าผมตีกล่องแล้วรีบไปตรงนี้ บอสจะวิ่งมาแค่ตัวเดียวคือ monster ตัวอื่นเนี่ยมันจะยังไม่ตื่นนะครับดูนะตีกล่องปุ๊บนะครับเรารีบ dash มาตรงนี้นะครับแล้วก็นะเห็นไหมบอสมันจะวิ่งมาหาเรานะครับแล้วก็ถอยหลังมา คือ monster ชุดนี้มันจะยังไม่ตื่นนะครับมันจะยังไม่วิ่งมาหาเราเราก็ จะตีบอสได้แบบสบายๆนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับเล่นอาชีพอื่นนะครับแล้วก็ใช้แบต3ในการเคลียร์บอสนี้ก็สามารถลงไปกลางดงได้เลยนะครับก็อาศัยดูดเลือดแล้วก็ยืนชนได้เลยนะแต่ส่วนตัวนะครับคือผมใช้แบต2นะครับก็เลย อาจจะต้องลากออกมานะเพราะว่ามันตีไม่กระจายนะครับดูดเลือดไม่ทันนะ พอบอสตัวที่2ตายเราก็มาตีกล่องนะครับ ตีกล่องเสร็จนะครับส่วนตัวแล้วก็คือว่า ผมจะรอแบต2 delay นะครับตรงนี้จะมี monster เยอะพอสมควรเลยถ้าเข้าไปสุ่ม4 สุ่ม 5เนี่ยหลับแน่นอนนะครับ <laughs> ถึงจะบอกว่าเป็น Blade สายหลบก็เถอะนะครับหลบก็หลบไม่พ้นอยู่ดีเพราะว่า monster ชุดนี้เยอะนะครับเยอะมาก ส่วนตัวแล้วก็คือผมจะรอแบต2 delay เสร็จแล้วก็แปลงแบต2พร้อมทั้ง buff มิสนะครับเข้าไป มันจะมีให้ตีเสานะครับ2เสาก่อนบอสจะเกิดนะ นะครับแปลงเสร็จก็มา ดูนะ monster มันเยอะนะครับชุดนี้มันจะมีเสาอยู่2เสาตรงนี้นะครับเราก็ทำการตีเสาตรงนี้นะ buff มิดไปนะครับคือถ้าไม่ buff มิดเนี่ยโอกาสหลับมีสูงมาก <laughs> นะครับ มาแล้วก็มาอีกเสาหนึ่งนะครับแต่ถ้าของเพื่อนเยอะคือมันก็ไม่หลับหรอกนะมันก็พอได้อยู่ ส่วนตัวก็คือผมก็จะ buff มิดนั่นแหละแต่ว่าไม่ buff มิดไหวไหมก็ไหวนะครับแต่ว่ามันอาจจะเสียเลือดเนาะก็คือเรา buff ได้เราก็ buff ไปนะครับตัวนี้ก็จะเป็นบอสตัวที่3นะครับ เราก็ รีบจัดการมันซะ พอบอสตัวที่3ตายนะครับ ตรงนี้เราก็ ตีกล่องได้เลยนะครับ แต่ส่วนตัวคือผมจะ ปลดแบตแล้วก็รอแบต delay ก่อนนะครับ ก็คือเราตีกล่องเสร็จปุ๊บบอสตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่4จะเกิดเลยทันทีนะครับ ส่วนตัวผมจะรอก่อนนะ ตัวที่4นี่คือเราจะเข้าไปตีแบบ เข้าไปยืนชนกับมันเลยนี่ก็ลำบากนะ คือวิธีการคือเราลากมาตีเฉพาะบอสนะครับ มันจะมีลูกน้องอีก2ตัวมันจะมีลูกน้องอีก2ตัวนะครับ ก็คือถ้าเรายืนชน3ตัวเนี่ยจะลำบากนิดนึงถ้าเพื่อนของเยอะก็ยืนชนได้ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยคือผมยังชนไม่ได้ <laughs> ยังชนไม่ได้ครับ คือผมจะลากเฉพาะบอสออกมาตีนะครับ ผมก็จะตีกล่องตรงนี้ปึ๊บนะครับ ทีนี้บอสกับลูกน้องมันเนี่ยอีก2ตัวเนี่ยจะเกิดนะครับ คือส่วนตัวเนี่ยผมจะได้ลาก2 step นะ step แรกผมจะลากมา3ตัวเลย ถ้ามันมาทั้ง3ตัวนะ แต่ถ้ามันมา2ตัวก็ดีนะครับ เนี่ย รอไอ้เจ้าโกเลมเนี่ยมา มันจะมาแล้ว พอมาครบตรงเนี้ยเราวิ่งยาวๆนะครับ วิ่งยาวๆ วิ่งยาวๆ คือไอ้เจ้าลูกน้องมันจะไม่ค่อยตามส่วนไอ้เจ้าบอสอะโกเลมอะมันจะตามเรานะครับ ตามเราแบบ ตามแบบสุดดันอะ <laughs> คือเราไปถึงไหนมันก็ตามถึงนั่นอะแต่ไอ้ลูกน้องนั้นน่ะมันอาจจะไม่ค่อยตามนะครับ เนี่ย ผมก็จะลากมาตีไกลๆนิดนึงนะครับ คือถ้าผมยืนชนไอ้3ตัวนั้นอะผมลำบากนะครับ ถามว่าไหวไหมไหวแต่ว่าลำบาก <laughs> ลำบากมากเพราะว่าโดนตี3ตัวนี่แบบ เจ็บพอสมควรเลยนะ เจ็บพอสมควรนะครับ พอลากออกมาตีตรงนี้เราก็แปลงแบต2ตีธรรมดา แต่ถ้าเพื่อนๆถามว่าแปลงแบต3แล้วยืนชน3ตัวได้ไหมก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอ้บอส2ตัวตะกี้มัน จะตีไม่เข้ามันจะตีไม่เข้านะครับ คือเราจะต้องไปตีเสาข้างในก่อน มันถึงจะตีได้นะ ลากมาตีเฉพาะบอสอะจะโอเคสุดนะครับ ในความคิดผมนะ พอเราตีบอสตัวที่ 4 ตายนะครับ มันก็จะมีกล่องเกิดข้างในแล้วก็วิ่งไปตีกล่องก็จบดันนะครับ มีอยู่แค่นี้แหละนะ ตายนะครับ ไปลุ้นกล่องกัน นี่เลยนะครับ เมื่อกี้ก็คือไอ้ลูกน้อง 2 ตัวเมื่อกี้นะครับ คือเราจะต้องมาตีเสา 2 เสานี้ให้แตกก่อนนะครับ ก็คือถ้าเราไม่ตีให้แตกเนี่ย เราจะตีมันไม่เข้านั่นเองนะครับ ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องลากแต่ตัวบอสไปตีนะครับ เรามาลุ้นกล่องกัน แปะเรียบร้อยนะครับ หินขาว <laughs> ตามระเบียบ ก็คิดว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะ <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย